สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง Cryptocat by jarin เป็นกำลังใจในการทำคลิปมาเริ่มกันเลยครับ สรุปสถานการณ์และข่าวสารสำคัญในวงการคริปโตเคอเรนซีประจำวันที่ 3 มกราคม 2569 โดยมีประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ครับ Crypto Fear and Greed Index อยู่ที่ 29 Altcoin Season Index อยู่ที่ 43 Bitcoin Graph Day เริ่มบีบตัวมีลุ้นแล้วครับ กราฟ 4 ชั่วโมงยังเขียวสวยงาม กลับมายืนที่ 90,000 ดอลลาร์ Luna Graph Day เริ่มบีบตัวใกล้เขียวแล้ว กราฟ 4 ชั่วโมงยังเขียว ลุ้นกันครับ 1. ภาวะตลาดและการเคลื่อนไหวของราคา Market Overview
Bitcoin BTC ราคาเริ่มขยับเข้าใกล้ระดับสำคัญที่ 89,000 ดอลลาร์ ถึง 90,000 ดอลลาร์อีกครั้ง หลังจากที่เปิดปี 2026 มาด้วยความผันผวน โดยมีช่วงที่พุ่งทะลุ 90,000 ดอลลาร์ไปชั่วคราว นักวิเคราะห์มองว่าแนวรับสำคัญอยู่ที่ประมาณ 87,000 ดอลลาร์ หากยืนระยะได้มีโอกาสทดสอบแนวต้านถัดไปที่ 92,000 ดอลลาร์ Ethereum ETH ยังคงทรงตัวเหนือระดับ 3,000 ดอลลาร์ โดยได้รับแรงหนุนจากความเชื่อมั่นในกลุ่มสถาบันและการสะสมของเหล่าวาฬ Altcoins เหรียญมีมอย่างเปเป้พุ่งแรงกว่า 37%นำทัพกลุ่ม Altcoin อื่นๆ เช่น SOL XRP และ ADA ที่บวกขึ้นมา 3-8%ในช่วงข้ามคืน สะท้อนถึงสภาวะ Risk On หรือการที่นักลงทุนเริ่มกลับมากล้าเสี่ยงมากขึ้น 2. ข่าวเด่นที่ต้องจับตามอง การหมดอายุของ Options ครั้งใหญ่ สัญญา Options ของ BTC และ ETH มูลค่ากว่า 2.2 พันล้านดอลลาร์เพิ่งหมดอายุลงเมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลให้ตลาดมีความผันผวนสูง จากการปรับพอร์ตของนักลงทุนรายใหญ่ในช่วงต้นปี ครบรอบ Genesis Block วันนี้ 3 มกราคม เป็นวันครบรอบการขุดบล็อกแรกของ Bitcoin เมื่อปี 2009 ซึ่งโครงการ Fedi ได้ถือโอกาสนี้ประกาศเปิดตัว Source Code แบบ Open Source ทั้งหมด เพื่อเฉลิมฉลอง ความเคลื่อนไหวบริษัทขุด Bitcoin Riot Platforms ประกาศปรับโครงสร้างบริหาร เปลี่ยนตัว CFO หรือประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน โดยเจสันชุงจะขึ้นมาแทนโคลินยีในเดือนมีนาคมนี้ ท่ามกลางการขยายตัวของอุตสาหกรรมการขุดที่เข้มข้นขึ้น 3. กฎหมายและความปลอดภัย คำเตือนจาก SEC XBT นักสืบโซเชียลชื่อดังแจ้งเตือนเหตุการณ์ Wallet Drainer บนเครือข่าย EVM เช่น Ethereum BSC Polygon ที่กำลังระบาด โดยมีการดูดเงินออกไปแล้วกว่า 107,000 ดอลลาร์ แนะนำให้ผู้ใช้งานระมัดระวังการลงชื่อ หรือทรายในธุรกรรมที่ดูไม่น่าเชื่อถือ นโยบายรัฐบาล รัสเซีย เตรียมออกกฎหมายลงโทษหนักสำหรับผู้ขุด Crypto ที่ไม่จดทะเบียน โดยอาจมีโทษถึงขั้นใช้แรงงานหนักสูงสุด 2 ปี
เติร์กเมนิสถาน ประกาศให้การขุดและการซื้อขาย Crypto เป็นเรื่องถูกกฎหมาย ภายใต้การควบคุมของรัฐอย่างเข้มงวด 4. มุมมองและทิศทางปี 2026 การวิเคราะห์จาก 21 Shares มองว่าการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงในเดือนมกราคม อาจจะไม่เกิดขึ้นได้ง่าย ๆ เนื่องจากนักลงทุนบางส่วนยังกังวลเรื่องภาวะเศรษฐกิจมหภาค และหันไปถือครองทองคำมากขึ้น เป้าหมายถัดไป หากบิตคอยน์สามารถฝ่าด่าน 90,000 ดอลลาร์ และยืนเหนือ 92,000 ดอลลาร์ได้อย่างแข็งแกร่ง นักวิเคราะห์หลายคนคาดการณ์ว่า เป้าหมายสำคัญที่ 100,000 ดอลลาร์ อาจเห็นได้ภายในไตรมาสแรกของปีนี้ ข้อควรระวัง ข้อมูลทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน Crypto เคอเรนซีมีความเสี่ยงสูง โปรดศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน